พี พี Family ครับคลิปดีมีสาระครับผม เอ อ่ะคลิปนี้ผม จะมาพูดถึงสายนกหวีดนะครับสายนกหวีดตำรวจ ยศสิบตำรวจตรีถึงสิบตำรวจเอกแล้วก็ไปจ่าสิบตำรวจแล้วก็นายดาบนะครับ ว่าจะต้องใช้สายนกหวีดแบบไหนอะไรยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับไปดูครับ ก็มาดูกันเลยนะครับมาก็มาใกล้ๆครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ The Sun นะครับ The Sun ดีสุดต้อง The Sun นะครับ มา ตัวนี้จะเป็นขนาด free size นะครับไม่ว่าจะสูงจะอ้วนจะต่ำจะเตี้ยจะอะไรนะครับ มีไซส์เดียวนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตั้งแต่ยศ สิบตำรวจตรีถึง สิบตำรวจเอกนะครับมาเดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ นี่ลักษณะก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็น free size นะครับ นี่ใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปในกระเป๋านะครับนี่ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับถ้า มัน มันต่ำไปตกท้องช้างไปหรืออะไรยังไงเราก็ปรับตรงนี้นะครับนี่ นี่ดึงเข้ามามันสามารถปรับได้นะครับนี่ ปรับเล็ก ตามวงแขนของเรานะครับอ้วนก็ปรับได้นะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ ยศสิบตำรวจตรีนะครับถึงสิบตำรวจเอกนะครับคือจะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่ นี่นะครับ แต่ถ้า ถ้า ขึ้นเป็นจ่าสิบตำรวจนะครับจ่าสิบตำรวจจะเป็นอีกอย่างนึงนะครับก็จะเป็นสาย สายคู่นะครับ คู่แถบเดียวนะครับแถบเดียวจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะกล้องดูชัดๆครับ นี่นะครับ จะเป็นสายคู่ แต่เป็น แถบข้างเดียวนะครับไม่ใช่เป็นสายคู่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นสายคู่ มันก็จะเป็นยศขึ้นไปอีกยศสายบัตรขึ้นไปอีกนะครับนี่ มา คือแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น จะมีขนาดไซส์นะครับขนาดตามวงแขนของเราขนาดเป็นนิ้วนะครับหน่วยเป็นนิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ขนาดไซส์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบหกนะครับ นี่มาเดี๋ยวแกะดูเลยครับ อ่ะ ต้องมาครับผม นี่ นี่สาย คู่ของจ่าสิบตำรวจนะครับนี่ นี่ตัวนี้ก็จะ เกี่ยวกับกระดุมกระดุมบ่านะครับนี่ <coughs> บนบ่าเราจะมีกระดุมอยู่ไว้เกี่ยวเหน็บตรงนี้นะครับ แล้วก็ทับอินทนูอีกทีเนอะนี่ครับมาใส่ดูเลยครับขออนุญาตครับ นี่ขนาดยี่สิบสี่นิ้วครับนี่จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับตัวนี้เราจะเกี่ยวกับกระดุมอินทนูข้างบนนะครับนี่ นี่นกหวีดก็ใส่นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่เลย นะโอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ ใช้ชั้นยศตั้งแต่จ่าสิบตำรวจนะครับ จ่าสิบตำรวจจนไปถึง อายุอายุอายุราชการสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่
มีแต่ฝั่งเดียว
นี่นะครับ ต่อไป ถ้า ปรับชั้นยศขึ้นเป็นจ่า จ่าสิบตำรวจแล้วก็ไปนายดาบตำรวจนะครับดาบตำรวจก็ ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ง่ายเลยตัวนี้จะมีอีกเส้นครับแต่ข้างนี้ไม่มีนะครับนี่ ก็จะใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับก็ใส่ดูแล้วเมื่อกี้ก็ต่อไป ต่อไป ถ้าในกรณี ขึ้นเป็นสัญญาบัตรหรือจาก จากนายดาบกลายเป็นนายร้อยห้าสามนะครับก็จะปรับก็จะใช้สายนกหวีดอีกอย่างนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมจะเป็นตัวอย่างให้ดูอีกครับ นี่นายร้อยห้าสามนะครับ นายร้อยห้าสามก็จะเป็นสายนกหวีดอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อยตำรวจตรีนะครับ นี่จะเป็น สายคู่เลยครับนี่เป็นคู่ เห็นไหมสังเกตง่ายเลยนี่ครับ นี่ครับ อันนี้คู่ อันนี้คู่เหมือนกันแต่เป็นเดี่ยวข้างนึงครับนี่ ไหนสังเกตง่าย นี่ ถ้า ข้อมูลผิดพลาดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะโอเคคร่าวๆนะครับก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็ บางคนยังไม่รู้เลยครับ บางคนยังไม่รู้เลยครับก็คลิปนี้มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ